สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เข้าเมืองนะคะ ทุกคนดูสภาพอากาศ อุณหภูมิ ประมาณ temperatur nu i
Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se. Ja, det ved jeg ikke. Der står +3.
บวก อุณหภูมิ +3 นะคะ แต่ว่าบริเวณพื้นที่นี่ เต็มไปด้วยหิมะจ้ะ เต็มไปด้วยหิมะเลย
ท้องฟ้าเป็นน้ำแดดไม่มีเลยนะคะทุกคนดูสิคะ มีแต่ฝนแล้วก็หิมะนะคะ หิมะตกมา2 ชั่วโมง แล้วก็เป็นหิมะปนฝนเป็นหิมะเปียกนะคะ ตลอดทั้งวันเลยค่ะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนสายหลักนะคะ มุ่งหน้าสู่เมือง เป็นถนนที่จากตำบลเข้าสู่อำเภอนั่นเองค่ะ ก็จะมีรถประจำทางรถโรงเรียนวิ่งนะคะ ดังนั้นการ กวาดหิมะ การโรยเกลือโรยกรวดก็จะดีมากๆเลยค่ะ วิ่งได้สบายไม่เหมือนกับถนนซอยเข้าบ้านต่างๆนะคะ ถนนต่างๆก็จะถูกแยกออกเป็นเกรด A เกรด B หรือเกรด C นะคะ ถนนสายหลักแบบนี้ก็ถือว่าเป็นถนนเกรด A จำแนกออกเป็นอย่างนี้เพื่อ เรียงลำดับความสำคัญของการดูแลกวาดหิมะนะคะ ถ้าถนนเส้นไหนมีคนไปทำงาน มีนักเรียนอยู่อาศัยอยู่ใน ถนนเส้นนั้นเยอะก็จะถูกจัดอยู่ในเกรด A ลำดับที่ 1 ที่จะต้อง ไปกวาดหิมะค่ะ เราจะไปห้องสมุดก่อนเลยนะคะ จากนั้นค่อยไปจับจ่ายตลาดค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้หนังสือไปอ่านให้ลูกฟังนะคะ นี่จ้า ของเงินเรียน อแคลิหือนะคะ ก็หมายความว่า ในอดีตเนาะมันเป็นเรื่อง eventual ค่ะ ก็ วรรณกรรมนะคะ เกี่ยวกับ พระมหากษัตริย์เงียบไปนี่คือเสียงลมแรงมากเสียงดังเข้ามาในนี้นั่งอยู่ในรถนะคะ พระมหากษัตริย์สงครามแล้วก็ความรักนะคะ วรรณกรรมเนาะสมัยเด็กๆคือแม่ต้องเข้าอ่านเรื่องวรรณกรรมเยอะมากนะคะทำให้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เนาะก็เลย ปลูกฝังให้ลูกเรียนรู้ไปด้วย แล้วก็นี่ค่ะม้าค่ะ คือน้องข้าวก็จะมีกิจกรรมเนี่ยค่ะ เขาเริ่มสนใจว่าม้าอะไรเงี้ยแต่ว่าเขายังไม่ได้ตกลง ที่จะลงสมัครไปเรียนรู้หรือไปเรียนการขี่ม้านะเขายังไม่ได้ทำคุณแม่เขาก็เลย ยืม มาให้เขาอ่านเผื่อเขาจะ inspiration นะคะ Marva og Hestene นะคะ ก็อันนี้เป็นเรื่องที่2จากนั้นก็เรื่องที่3ค่ะ Rina vil gå til ridning นี่ก็เกี่ยวกับม้านะคะ ก็คือเด็กผู้หญิงเนี่ยค่ะ เขาจะไปขี่ม้า จากนั้นก็จะเป็นเรื่องช่วงนี้ก็คือ ที่ประเทศเดนมาร์กก็มีการเปลี่ยนการปกครองนะคะ ซึ่ง สมเด็จพระราชินีท่านก็สละราชสมบัติให้กับลูกชายเนาะ แล้วพูดแบบคำบ้านๆนะคะ คุณแม่น้องข้าวก็เลย ยืมหนังสือเกี่ยวกับ ระบบการปกครองของประเทศเดนมาร์ก ซึ่งก็เหมือนกับประเทศไทยนะคะ ก็คือ ประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนั่นเองค่ะ ก็ยืมมาให้ลูกอ่านนะคะ เพื่อให้เรียนรู้เข้าใจประวัติความเป็นมาทำไมพระมหากษัตริย์ หรือ ระบบราชวงศ์จึงมีความสำคัญ กับการปกครองของประเทศเดนมาร์กและประเทศไทยนะคะ มีมายาวนานแล้วประเทศเดนมาร์กนี้ก็มี พระมหากษัตริย์องค์แรกตั้งแต่สมัยกอมเดนกัมเลยนะคะ ตั้งแต่ปี 936 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ปีคศนั้นเนาะ ก็ ความโชคดีของพวกเรา3คนพ่อแม่ลูกนี่ก็คือ ได้เรียนรู้และได้อยู่อาศัยใน ดินแดนหรือว่าในสังคมที่มี ความหลากหลายเนาะ มีระบบการปกครองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานนั่นเองค่ะ ก็เราก็สอนให้ลูกเรียนรู้ประวัติศาสตร์เดนมาร์กก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเกิดที่นี่เนาะ และหลังจากนั้นเราก็ค่อยๆปลูกฝังระบบ การปกครองของไทย ซึ่งสมัยก่อนคุณแม่น้องข้าวเป็นเด็กๆเนี่ย เราก็เรียนการปกครองของไทยนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆขยายมาเป็นเอเชีย มาเป็นยุโรป แล้วก็ทั่วโลกนะคะ ก็ทำให้ความรู้ของเราหลากหลาย เมื่อเรามีความรู้ความ เข้าใจในศิลปวัฒนธรรมหลากหลายชนชั้นเชื้อชาตินะคะ เราก็ สามารถที่จะปรับตัวอยู่กับสังคมใดก็ได้ อย่างมีความสุขในความต้องการของตัวเองนะคะ
ที่ฟยอร์ดน้ำไม่เป็นน้ำแข็งนะคะทุกคน โอ้ หิมะตกอีกแล้วจ้า จะตก2ชั่วโมงนะคะ ลมด้วย ที่ทุกคนเห็นอยู่เนี่ยก็ยังละลายไม่หมดเลย อันนี้ของเก่านะ เขาก็เอาทรายมาโปรยที่ถนนนั่นแหละ ก็ทำให้พอจะเดินได้นะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ ก็เอาไม่ใช่ทราย เกลือค่ะ เกลือ เจ้าหน้าที่เอาเกลือมาโปรย ตอนนี้เราจะไปซื้อปลากันจ้ะ พอดีขับรถมาแล้วก็เห็นปลา มีร้านมาขายนะคะ ซึ่งเขาก็ไม่ได้มาขายทุกวัน เขาจะมาขายเป็นบางวันเท่านั้นค่ะ
ที่ประเทศเดนมาร์กนะคะ สาธารณสุขนะคะ เขาก็แนะนำให้ทานปลาอาทิตย์ละ2 ครั้งค่ะทุกคน แต่ว่า คุณแม่น้องข้าวนะ แนะนำให้ทานทุกวัน วันละมื้อ ถ้าทำได้เด้อ เป็นปลาอะไรก็ได้ วันละมื้อจ้ะ ซื้อของยังไม่ทันเสร็จค่ะ กำลังเดินทางกลับบ้านหิมะตกนะคะทุกคนดู หิมะตก ตกอย่างเยอะเลยจ้า เขาบอกจะตก2 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมง ตอนนี้มันก็คือบ่ายโมง 43 เดี๋ยว Vi kører igennem Østerskov måske.
Ah.
อ่ะ โอเค <laughs> โอ้โห ตก อย่างเยอะ
Tror det er forkert.
Yeah.
Jeg tror ikke kører ned ad den sti, vej, hvis det er det, der er smurt.
ตกอย่างเยอะเลย ให้ชมบ้านเมืองบ้านเรือนของ คนเดนมาร์ก ชาวไวกิ้งอยู่แบบนี้ค่ะ สมัยก่อนนะคะ ฟยอร์ด ที่มีความเก่าแก่มาก ตรงนี้ก็จะเป็นสุสานนะคะเนี่ย สุสาน ไม้ยาค่ะ ข้างหน้าโรงพยาบาลค่ะทุกคน โรงพยาบาล เข้าเมืองค่ะ ถนนลื่นนะคะ อันนี้เราขับรถชมวิว
Hvem siger skorsten første vej?
Man må ikke gå derovre, prøv at se. Der er trekant.
Der er jo det til den komme der. Der var et eller andet, man skal passe på. Så skal man komme tilbage fra trekanten og køre der. Det er trekanten.
นี่ค่ะ ป่ากระเทียมไม่อยู่ไม่ไกลนะคะ ก็อยากจะขับรถไปชมวิว แต่ว่าสภาพอากาศแบบนี้เราอย่าไปเลยจ้ะ เอว่ากัวเยมพอดีวิสแอร์อีแลนเกลิ เราก็ขับรถวนไปท่าเรือแล้วกลับบ้านนะคะ เพราะว่าถนนลื่นมากมันคือน้ำแข็งนี่ทุกคน แถวนี้ไม่มีรถมาเกตแล้วก็เอา เกลือมาโรยไม่มีนะคะ ดูค่ะ อุ้ย โอ้โห มันเป็นกระท่อนกระแท่นมากเลย ทั้งๆที่ก็มีรถนั่นน่ะ ทำไมเขาไม่เอามากวาด <laughs> แมคโครนะ แมคโครกวาดอยู่หน่อยนึงนะคะ ก็ไม่ได้กวาดอีกเลยเนี่ยค่ะ หิมะตึมเลยค่ะ
มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมอาหารเย็นอยู่ในจานนี่ก็เป็นปลาไหลทะเลนะคะ คุณแม่น้องข้าวไม่ทานปลาไหลทะเลค่ะ อันนี้ก็จัดให้คุณพ่อบ้านนะคะ เป็นหนึ่งที่เราซื้อมาในจำนวนปลาต่างๆค่ะ คุณแม่น้องข้าวก็ซื้อกุ้งนะคะ เราก็ทานกุ้งไปค่ะ สองพ่อลูกเขาก็ทานอาหารบำรุงสมอง อาหารบำรุงสมอง 5 ชนิดที่ควรจะทานนะคะ ก็คือ ปลา ไข่ มะเขือเทศ ผักสีเขียวและผักสีต่างๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นไข่นะคะ
นี่ก็เป็นไข่ตุ๋นนะคะ คือทานกับปลา ไหลทะเลค่ะ ไข่ตุ๋นก็ ทำง่ายๆ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ คนไทยจะทำเป็น แต่ว่า ไข่ตุ๋นนี้เราจะใส่นมนะคะ เราไม่ได้ใส่น้ำค่ะ นม แล้วก็พริกไทย เกลือ หอมซอยค่ะ เรามีหอมเขียวๆนะคะ ซึ่ง ใบหอมอะ ปกติเราจะใช้ใบหอม แต่ว่า ลืมนะคะ ใบหอมก็เอามาโรยทีหลังค่ะ อันนี้เราก็เลยเอา หอมแดง ซอยๆอยู่นะคะ แล้วก็พอตุ๋นเสร็จก็ไปรวมกันอยู่ตรงกลางอยู่แบบนั้นนะคะ ไข่ตุ๋น กินกับปลาไหลทะเล ซึ่งคุณแม่น้องข้าวไม่ทานปลา ไหลค่ะ ทานปลาที่มีเกล็ดนะคะ ปลาไม่มีเกล็ดไม่ทานก็เลย มีปลาบางชนิดที่ไม่มีเกล็ดเนาะ ก็ไม่ทานนะคะ
ก่อนจากกันวันนี้ก็นำสาระดีๆสำหรับอาหารมื้อนี้นะคะ อาหารที่เราควรจะทานที่มีสารบำรุงสมองช่วยให้เราไม่มีความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อม ความจำเสื่อม อัลไซเมอร์นะคะ อาหารควรจะทานหลากหลายที่มีสาร antioxidant มีสารโคลินค่ะ โคลินเป็นส่วนประกอบของอะซิทิลโคลิน ซึ่ง ช่วยให้สารสื่อประสาทอยู่ตรงบริเวณซินัปส์ทำงานได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ คือไข่คือปลามะเขือเทศผักต่างๆ